ส้มตำ สูตรตำไทยโคราช แบบบ้านฉันเอง ตำไทยโคราชแบบบ้านบ้าน สูตรเปรี้ยวหวาน สูตรส้มตำไทยโคราชประกอบด้วย หนึ่ง มะละกอ สอง พริก สาม กระเทียม สี่ มะนาว ห้า มะเขือเทศ หก น้ำตาล เจ็ด น้ำปลา แปด ผงเติมรส เก้า ขิงครับ ส้มตำไทยโคราช จะไม่ใส่ปลาร้าครับ ส้มตำแถว นกออกมอนพระเพลิง เขาจะไม่ใส่ปลาร้าครับ ตำแบบ บ้านๆครับ ถ้าใส่ปลาร้าเขาก็เรียกตำลาวแล้วครับ เห็นพี่น้องกิน ก็นึกหิว อร่อยตามไปด้วยครับ แต่ละท้องที่เขาอาจจะมีสูตร แตกต่างกันไปนะครับ นี่เฉพาะสูตรของหมู่บ้านแถวตำบลนกออกพระเพลิงครับ เขาก็จะใส่แบบนี้ครับ หลังจากพี่น้องเหนื่อยงานมา ก็มาตำไทยโคราชสูตรเปรี้ยวหวานกินกันครับ ดูแล้วทุกคน อร่อยอร่อยกันทั้งนั้นเลยครับ คลิปนี้ขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคอยพบกับคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้จะมีคลิปตอนต่อไปให้รับชมครับ